บริษัททิพยประกันภัยจัดงานครบรอบ 69 ปี โดยมีคุณสมใจนึกเองตระกูล ประธานกรรมการ และดร.สมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัท ที่ปรึกษา ผู้บริหารและพนักงานของบริษัท ร่วมจัดงานในครั้งนี้ โดยในงานได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร บวงสรวงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ณ ลานอนุสาวรีย์ เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไทยธรรม ทั้งนี้ยังได้มีพิธีมอบรางวัลให้แก่พนักงานที่มีอายุการทำงานตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป รวมถึงพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาพนักงาน ซึ่งงานในครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ หน่วยงานเอกชน รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ สื่อมวลชน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติมากมาย ร่วมแสดงความยินดี และร่วมบริจาคณอาคารทิพยประกันภัย สำนักงานใหญ่พระราม 3